ไหนลองมาเล่นในทีมเลย เอาแทนเนี่ยชานาบี้เนี่ย โอ้โห SP เกินไอ้เหี้ยเนย์มาร์มัน SP
25
25ไอ้สัตว์
เอาแล้วโฟลเลอร์กูยิ้มแล้วได้ลงแล้วปะเนี่ย
ไม่กูมี
เอาไงดีอ่ะ
มันแลกได้จะไปเสียดายทำไม
แลกได้จริงเหรอมันต้องมีดันอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มันทำได้
อ่ะทำตอนนี้ได้ไหม
ทำตอนนี้ไม่ได้ถ้าทำตอนนี้คนก็รู้ดิคนมันรู้
อ่ะ
ใช่พี่
น้อยที่พวกกูทำกันน่ะคนมันไม่รู้กันเลย
อ่ะแรกนะ
เออแลกเดียว
ดีลนี้พี่ติ
ดิวนะ
เดียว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 
คุ้มจริงอันนี้ไม่ได้ปั่นนะพี่ชาย
ไม่มีสัญญาแอบแฝงหรืออะไรแอบแฝงนะพี่เราเอาดูคุยดีๆนะ
ไม่มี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  กูตีบวก9เลยไอ้เหี้ยกูไม่สนหรอกตอนเนี้ย
งั้นลง stream เลยไหมเราอ่ะ
มึงจะรีบไปไหนอ่ะมึงยังไม่มี
เราลงกันเลยไหม
มันต้องใช้เวลาอยู่ดีพี่ตี
M ที่จะซื้อมันเลยไอ้เหี้ย
มันต้องใช้เวลาอยู่ดีพี่
มึงต้องหา M ซื้อมันนะ
มันเท่าไหร่อ่ะพี่
สองกว่าไม่เดี๋ยวกูซื้อซาเน่ไปก่อนเดี๋ยวกูทำซาเน่ก่อนโอเคปะพี่ทำซาเน่ปุ๊บ
เอาละกูเริ่มเหม็นละถ้าพี่ทำซาเน่แป๊บเนี่ย
อ่ะถ้ากูไม่ทำซาเน่นะมึงจะเอา M อะไรมาซื้อกู
แล้วพี่ก็จะได้เอา M ที่พี่ขายซาเน่ไปซื้อเนมาไงพี่
โอเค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 
ไอ้เหี้ยเอะอะไอ้นี่อย่างเดียวเลย
แล้วมันจะได้ M ไหนมันจะได้ M ไหนเอ้าโหไม่เอะอะได้ยังไงอะ ฮะถามหน่อยจะถามจริงๆไม่เอะอะได้ยังไงเอะอะสิมันต้องเอะอะสิ
มึงจะเอะอะทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ก็โดนตั้งกี่รอบแล้วโดนมาตั้งกี่รอบแล้วไอ้ตีเนี่ยโดนมาตั้งกี่รอบแล้ว
โดนอะไรอ่ะกูเคยโกงมึงหรอกูเคยโกงมึงหรอไอ้สัตว์กูเคยโกงมึงหรอไอ้เหี้ย
กี่รอบแล้ว กี่รอบเราทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็จบไปแล้วไง
ไม่ทะเลาะกันพี่ไม่ทะเลาะกันเดี๋
มันก็
อันนั้นก็จบไปแล้วไงไอ้โง่เอ้ย
ยวจัดการเรื่องดีลนักเตะ
เออ โอ้
กูสาเปิดเนมาให้เนี่ยตัวใช้งานจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อกับคนอื่นเขาไอ้
เดี๋ยวจัดการละ
ก็นี่ก็อ่ะน้องก็พูดเนี่ยน้องก็อุตส่าห์ได้ซาเน่ให้เดี๋ยวเราไปบวก9เนี่ยตัวแรกของเซิร์ฟ
สัตว์ แต่คามืออยู่แล้วไอ้ตี
ก็ติด ไม่แตก
ไอ้เหี้ย
คิดไปอย่างนี้ไงไม่แตกวันนี้น้องตีบวกยังไงก็บวก5เลย1 ถึง 5แป๊บเดียว
ซาเด้กูมีอยู่แล้วกูไม่ได้อยากใช้หรอกแต่กูเอามาแลกกับมึงเฉยๆ เห็นมึงอยากได้ทำไงก็แลกถือว่าดีลคุ้มไง
4% พี่เอส
1% ยังตีติดมาแล้วเลยไอ้เป๊ป
ถูกต้องพี่
4% นี่น้อยเหี้ยเลยอะ
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
กูไม่น่าถลำตัวมาเล่น FC ออนไลน์เลยสัตว์กูพูดจริงๆนะไม่ได้มาปวดหัวเรื่องพวกนี้
ปวดหัวอะไร
ลุยส์ฟิโก้
อีอะไรปวดหัว
ปวดหัวเลยนี่
ปวดหัวเรื่อง
เบคแฮม
เขาบอกพี่เปิดได้ปูโยบวก8 LN
พา
ใช่
ด้วยเหรอ
บุกขึ้นหน้า
ใช่จะเอาปะล่ะ
ลูกทุ่มเตะ
มียังไง
ไม่มัน FP มันเกินมันเท่าไหร่เดี๋ยวดู
มุม
ไม่มึงต้องหัดใช้รถ SP ตัวนึง
ไปลด2 ตัวแล้วพี่
มีขึ้นเข้า
นี่ลด2ตัวเพื่อมีอองลีเดอะโมเมนต์ไง
ทำไมมันเกินได้ไงอ่ะ ไม่เอาอองลีเดอะโมเมนต์เดี๋ยวไปเอาไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อนอกเอาอองลี
อะไร เอา
มาเทอุส
อ่ะมึงของมึงมันไอโมเมนต์ของมึงอ่ะมันไอนี่
เนย์มาร์ ส่งคืน
มันบวก
มันเป็น FP 40พี่
มันเป็น SP 40มันจะมี SP 30 อยู่
อาราบ้าแย่งลูกกลับมาได้ครับ
FP 30คือตัวที่ซื้อขายได้ครับพี่
เบนเซม่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นตัว
เราจะไป
มันตัวละ
FP 40
ซื้อนอกจะไปเสียตังค์นอกทำไมเมื่อ
อาราบ้า
มันแค่
เราตีรวดเดียวติด
เขาดักบอลได้ทำให้
พันกว่าบาทเอง
คู่แข่งเสียการครองบอล
ไปเองสิไม่เอามันไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เดี๋ยวกูซื้อให้มึงก็ได้ไอ้เหี้ยมึงแค่หาเอ็มซื้อมา
เป็นลูกทุ่ม
ไม่มึงเติมทุกเดือนอยู่แล้วนี่กิจมามึงก็เติมอ่ะ มึงก็ได้อยู่แล้ว
ลุยส์ฟิโก้
อย่าไปใช้อองลีอ่ะ
เบ็คแฮม
ใช้ตัวอื่นไปก่อน
ใช้ไปแล้วเนี่ยใช้มาแล้วเนี่ย
ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับ
แล้วจะทำไงอ่ะใช้ไปแล้วแล้ว
รับก็เสียได้
ก็ไม่รีคืนได้รีคืนได้
ตะกี้จะดูอะไรวะ เดี๋ยวเอาดูปูโยนนี่
ได้ทีมเลยพ้นอันตราย ซาเน่ พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
อาเลสปูโย โห 24ไม่ได้เกิน
คอสแล้ว
ลอย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ประตูที่ยอดเยี่ยม
เคยเปิดได้เหมือนกันแต่
ไม่มึงฟังพี่สิมึงอ่ะเอาไปรีมันจะรีได้บวกห้าคืน
มือคลาสอย่างนี้
อ่ะแล้วไงต่อ
ไม่มีพลาด
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ใช้บวกห้าตำนานไปก่อน
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสบายใจจริงๆ
อ่ะแล้วจะเอาจะทำ The Moment
ประตูแรกของเกมนำ 1-0กะ
เขาบอกเอามาทำอันล่างทำไง
อะไรทำมาล่าง
จังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
มันมีอันล่างเป็น 31อ่ะ The Moment อ่ะมันทำได้
ไม่
31คือเป็นตัวซื้อขายได้ครับพี่
มันต้องซื้อ
ลงไปมา
มันเป็นตัวที่ต้องไปเปิดแข่งกันอะ
เรเน่
อืม ก็มีอีกวิธีที่บีเอสพูดก็คือพี่ก็ไปหาซื้อคนที่เขามีอองลี
ฟิลิปลาม
The Moment อะ
ใช่
นี้ผู้ตัดสินเป่า
ไปหาซื้อนอก
มันมีอยู่แล้ว
ล้ำหน้าชัดเจน
เขามา
มันตัวละพันกว่าบาทไม่แพง
วาราน
คือถ้ามึงเล่นอันนั้นอะคือทีมมึงจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเพราะมัน
FP มันเยอะเลย
พวกเด็กมันทำกันอะ
ลุยส์ฟิโก้
ใช้ SP เยอะจัดเลย
คิมมิก
เครียดว่ะ
เครียดล้ำ
ซาเน่ ผู้เล่นต้องชะงักครับเมื่อธงผู้ช่วยตวัดขึ้น
เครียดอะไร มึงเครียดอะไรเนี่ย
ลูกเหลี่ยมทีแรกนี่
ไอ้เฮียอองลีตัวมันแล้วไม่กี่บาทไอ้เฮียไอ้ที่มึงใช้อะตำนานอะ
คิดว่ามีโอกาสล้ำอยู่เหมือนกันครับ ท้ายก็อย่างที่ภาพช้าจะได้เห็นกันมันเป็นการล้ำจริงๆครับ
การเป็นผู้จัดการทีมก็แบบนี้แหละพี่ตี
เนย์มาร์
ลูกนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ออกมาป้องกันได้สำเร็จ
เอากูนำเขาตอนไหนเนี่ยไอ้เฮีย
10,000นะพี่องลีทีเอ็ม10,000เลยเหรอ
หลอกมันไปก่อนสิ
นิคลาสซูเล่แย่งลูกกลับมาได้ครับ
มึงอย่าให้มันไปใช้ตัวโง่ๆไอ้เหี้ย
มาเทอุส
แต่มัน FP 41มันไม่มีใครใช้กันเอาจริงแล้วอะ
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง เป็นลูกยิงเขายิงเข้ามุมล่าง
มันไม่ขายหรอก
ล่าสุดพี่ตีจะขาย
มันเติมทุกเดือนไอ้เหี้ยหมื่นสองหมื่นอ่ะมันเติม
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
มันเติมทุกเดือน
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
มันไม่เลิกหรอก
โอ้โหไม่มีอะไรจะคมไปกว่านี้แล้วครับเขาทำได้เฉียบขาดมาก
แต่ว่าไอ้ตีมันทำทีมโอเคอยู่นะ
ทั้งน้ำหนักและทิศทาง
อืม
ทีมมันสวยอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ
บอลที่ส่งเข้าสู่ก้นตาข่ายครับ
ทีมไอ้ตีไม่ได้น่าเกลียดนะ
พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง
รอยส์
คือก็ขายได้ราคาอยู่อะเท่าไหร่วะสองสามร้อยปะ
เบนเซม่า
นี่เป็นโอกาสอีกครั้ง
สองสามพัน
ทำประตูได้ ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
คือตัวเองเล่นแต่ manager อะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล่นกับคนอะมันไม่ไปเล่นกับคนมันต้องซื้อจอยเว้ย
เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยล่ะครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ต้องซื้อจอย
ยิงแตกไล่มา 2-1
เล่นกับคนหน่อยไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลยาวไป
เบนเซม่า
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
เนมาเฟี้ยวจริงว่ะเป๊ป
นี่เฟี้ยวไหมพี่
เนเน่
เฟี้ยวเฟี้ยวถูกใจว่ะ
ถูกใจไหม
เนย์มาร์
แม่งเก่งกว่าเนซูดิกเฮียในความคิดพี่อะ
รอยส์
มันเลี้ยงมันจริงนะเนี่ยมา
คว้าไว้ได้ เล่นได้ดี อาบอลยิงได้เฉียบขาดโอกาสในเกมนี้ถ้าเขาไม่พลาดน่าจะแฮตทริกไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะฮึดพอยิงเพิ่มได้อีกหรือเปล่า
แฮตทริกเคียอะไรวะไอ้เหี้ย ตัวนั้นมันไม่ได้ยิงไม่ใช่หรอ
โอกาสได้บอลในกรอบ ฟิลิปลามแย่งลูกกลับมาได้ครับ จบครึ่งแรกนำอยู่ ท่านผู้ชมครับเราไปชมเกมการแข่งขันกันที่ซานติโกเบอร์นาเบล นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
เบคแฮม
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ เสียบอลในกรอบเขตโทษ โอ้โหยิงลูกนี้ปัดไม่ได้ครับนอยเออร์ โอ้ลูกนี้ได้ยิง มาโคลอยส์ทำประตูได้อย่างสวยงาม
ผมชอบเดบาอยู่แล้วไว้ส่วนตัว ผมชอบคนที่
บางครั้งก็ มีวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน
เขาเรียกว่ารีเซปอะไรวะไอเป๊ปรีเพไอพวกแบบ
ทำประตูไล่มาได้ 3-1
เด็กๆอ่ะ และเนย์มาร์มันคือหนึ่งในนั้นเว้ยตอนแรกมันทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนย์มาร์หลังๆผม love มันอะ
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
พวกเมสซี่เนย์มาร์แบบโรนัลโดอย่างเงี้ยชอบแบบไปหาเด็ก
มัทเทอุส
แบบทำท่าดีใจกับเด็กอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
และผู้ตัดสินจะทำอะไร
ผมชอบผมชอบ ผมชอบคนประเภทเนี้ย ไหนลองฟังเลติอะไรไปวะ
ยิงได้ใกล้เคียงมากครับ
สัตว์
ก็พยายามยิงดีสุดๆแล้วครับลูกนี้
จะส่งมาเป็นเรื่อง
แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์พอ
ลิวาโดโอ้โหลิวาโดโอ้โหลิวาโดเรียบ ยังอยู่
ซูเล่
เขาดูสนุกกับการเล่นไอ้นี่ของเขาเลย
เฮีย ลิวาโดชอบมากเลยว่ะลูกนี้ซื้อมานานแล้วไอ้เชี่ยมันแข็งมากเลยเว้ย ลิวาโดแล้วมันกล้ายิงในลูกสำคัญน่ะ
เปเป้แย่งลูกกลับมาได้ครับ
เนย์มาร์โอ้โหอองลีลำหน้า
ลุยส์ปิโก้ วินิซิอุส
นี่มาคนเปิดได้กี่คนแล้ววะเป๊ปไม่ค่อยมีปะพวกสตรีมเมอร์เปิดกันอะที่เขาเติมกันเยอะๆอะ
ชิปแบบอย่างเฮียชิป
ได้บ้างปะ
ยัดเข้าไป
เฮียจริง
มีแค่จานไว้ปะได้
ได้เลย ลูกนี้เข้าซองของนอยเออร์
ผมเคยเล่นแล้วแล้วมึงไม่เล่นต่ออองลี EBS โหดอ่ะ มึงไม่เล่นต่ออะไรสัตว์ เราเอาหลีหวานเนมาเรียบเรียบเรียบลอยโก
เยอะเหรอ
โกโก
เปเป้
เหลือจะเชื่อ พอจะเปลี่ยนปุ๊บเล่นดีขึ้นมาเลยเว้ย
มีโอกาสเปิดบอล
รูดิเกอร์
กาเน่
รอยส์ เนย์มาร์
แล้วโอ้ยอัลบ้าไม่เข้าบอลดูดิดูความเก่าเกมของอัลบ้าดิ ไอสัตว์เก่าเกมจัด
โอ้โหเขาผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
แล้วอองลีเดอะโมเมนต์ไปแล้วดิ
เซฟได้ดี
โหจะไม่ใส่ถ้าใส่ first touch ให้มันเป็นเรื่องแล้วโอ้โหแล้วดูจ่ายบอลเดี๋ยว เปอร์ตีสวย
ประมาณ10 คนเลยเหรอ
เปอร์ตีเมสซี่เมสซี่กาลาเมสซี่เมสซี่เมสซี่กาลาเมสซี่เมสซี่
เฮียเยอะจังวะ เฮ้ยแต่ว่าไม่เยอะหรอกเพราะว่า
เมสซี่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 เมส
คนมันในนี่เยอะ
การเข้าบอลที่แข็งแกร่งมากจนทำให้บอลกระดอนหลุดออกข้างไป
ซี่จ่ายสักทีดิอองลี
วินิซิอุส
อาลาบ้าโอกาสได้บอลในกรอบ
ปิดแล้ว ทำไมวะพี่ลืมปิดไมค์ทีเอสอองลีโดนพีเอสด่า
รอยส์
<laughs> งอมเลยไง
ส่งขึ้น
นี่เปิดตีโซ่โอ้ไม่จ่ายเมสซี่ เอาบ้าสวยโอ้โหเอาบ้าชนหมดเลยเฮียโอ้โหชิบหายแล้วเขาเยอะกว่า
วินิซิอุส
เอาเฮ้ยมาไงอะเฮ้ย เรียบ
เรเน่
เรียบเรียบร้อย มาไงอะ
เบนเซม่า
พ่อ เยี่ยหมา
ไม่มีใครครองบอล เป็นจังหวะที่
ทำอย่างเลยนะไอ้ท่าเนี้ย
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
มันมีอะไรวะ
เมสซี่เมสซี่เปิดตี ส่งให้อองหลีดูหนังแล้วเนมาเนมาอู้ดึง อุ้ยเนมาได้อยู่เนมาปั่นโค้งให้หน่อยเนมาเมสซี่เมสซี่รออยู่อุ้ยเนมาเนมาอู้
โดนกดดันจนทำให้เสียบอล
วินิซิอุส
เรียบอย่างอยู่
ลามนะมึงยากอยู่นะ
แล้วไปคุกคีที่อะไรเดอะโมเมนต์เดอะโมเมนต์จ่าย
เวลาที่เพิ่มเข้ามาเหลือแค่ 2นาทีเท่านั้น
เดอะโมเมนต์ไม่จ่ายอองลีโอ้ย ลิวาโดโชว์ไว้หน่อยลูกพ่อ
ทำท่าจะเปิดบอล
เมสซี่กลับเมสซี่เมสซี่
ปาบอลเป็นลูกยิงที่
อุ้ยเรียบยังอยู่
เขาได้ลองยิงอีก
ถ้ารู้อย่างนี้ว่ากิจนี้แม่งเป็นอย่างเงี้ยผมเก็บเงินไว้แบบ
เมสซี่เมสซี่กลับเมสซี่เมสซี่
ลงไอ้นี่ดีกว่านะ ลงกิจนี้ทีเดียวนะไอ้เหี้ยรวยแล้วแบบเนี้ยถ้าลงกิจเนี้ยสัก4-5 แสนอะ